Have you ever had a dream about your first ride?
ทุกเจเนอเรชันล้วนมีภาพยนตร์มหากาพย์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Star Wars The Matrix The Lord of the Rings หรือแม้แต่ Harry Potter หลากผลงานที่ว่ามาล้วนเป็นหมุดหมายแห่งยุคสมัย ที่ตอกย้ำว่าจินตนาการทรงพลังแค่ไหน และดูเหมือนว่าเจเนอเรชันนี้ เราจะได้อีกหนึ่งมหากาพย์ประทับตราไว้ในประวัติศาสตร์เรียบร้อย และมหากาพย์เรื่องนั้น ชื่อว่า DUNE หนังใหญ่ต้องยกให้ DUNE แต่ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ต้อง New Honda Click 160 ผู้นำบนเส้นทางจ่าฝูง ปราดเปรียว ทรงพลัง ดีไซน์สปอร์ตสุดเท่ Matte Black with Stripe ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ระดับบล็อกบัสเตอร์ แถมยังจัดเต็มด้วย Performance ฟอร์มยักษ์ ด้วยเครื่องยนต์ eSP Plus 4 วาล์ว 157cc เร็ว แรงไม่หยุด พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย มั่นใจทุก action safe คุณในทุกจังหวะระทึกขวัญ ด้วยเบรก ABS หน้า และดิสเบรกหน้าหลัง ล้ำอนาคต ด้วยฟีเจอร์สุดตระการตา Honda Smart Key สตาร์ทรถแบบหนังไซไฟ ไม่ต้องใช้กุญแจ Full Digital Speedometer จอแสดงผลแบบดิจิทัล ข้อมูลครบ พร้อมทุกซีนความมัน USB Charger In Console Box ที่ชาร์จไฟสำรอง ให้ทุกการเชื่อมต่อไม่มีสะดุด และช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ Large Luggage Box เก็บสัมภาระได้ถึง 18 ลิตร จะซิ่งออกไปดูหนัง พกผ้าห่มไปด้วยยังได้ จุได้เต็มที่ ครบทุกคุณสมบัติของผู้นำจ่าฝูง และนี่คือ NEW Honda Click 160 ผู้นำบนเส้นทางจ่าฝูง ที่จดอ Just Do It อยากให้คุณได้ลองสัมผัส ย้อนกลับไปใน DUNE Part 1 มันคือเรื่องราวของอำนาจทางการเมือง เมื่อผู้นำรุ่นเก่าเริ่มสั่นคลอน จึงมีบัญชาให้ตัดแข้งตัดขา อำนาจใหม่ที่กำลังอุบัติ
This is my DUNE. Kill them all.
แต่แล้วการล่มสลายของหนึ่งตระกูลกลับกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธากำเนิดอำนาจใหม่ที่ก่อนหน้า ถูกมองว่าเป็นเพียงแค่คำทำนาย
In the shadows of Arrakis lie many secrets. But the darkest of them all may remain.
DUNE Part 2 คือเรื่องราวของอำนาจที่เหนือกว่า และสิ่งนั้นคือศรัทธา จากเดิมที่พอล อาเทรดิสได้เพียงแต่เฝ้ามองการเปลี่ยนแปลง บัดนี้เขาต้องเรียนรู้ถึงพลังแห่งทะเลทราย โอบรับชะตาฟ้าลิขิตให้เขาเติบใหญ่เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ลีซานอัลกายีบ
You don't believe in who you are.
I believe I matter to these people.
โจทย์ที่ท้าทายของผู้กำกับเดอนี วิลเนิฟคือการนำเสนอพลังแห่งศรัทธาที่ต่างออกไปในแต่ละตัวละคร โดยที่ตัวหนังไม่เสียเวลาชี้บอกว่าศรัทธาของแต่ละคนนั้นมีมากน้อยแค่ไหน เขาเลือกใช้เครื่องมือที่ทรงพลังกว่าอย่างงานภาพ ส่องกล้องไปยังแววตาของนักแสดง แล้วปล่อยให้อารมณ์จากภายในเล่าทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของมันเอง
You young pup.
สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ออกมายิ่งใหญ่ แท้จริงไม่ใช่ความอลังการบนจอ หากแต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกก้อนใหญ่ ที่ค่อยๆก่อโตขึ้นในทุกวินาทีที่หนังเดินหน้า แม้ว่าเส้นทางของตัวละครจะเดินตามสูตรสำเร็จของฮีโร่
I will do what must be done.
แต่หนังสามารถทำให้การเดินทางครั้งนี้แตกต่างออกไป โดยการตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเขาคนนี้ใช่ฮีโร่อย่างที่เราต้องการจริงหรือไม่ ความหวังซ่อนความสงสัยทำให้เราได้แต่เพียงจับตา ว่าการเปลี่ยนแปลงแห่งจักรวาลในครั้งนี้ จะนำมาซึ่งสิ่งใด
Johnny, do you believe in me?
และคำตอบในบทสรุปของหนัง กลับชวนขนหัวลุกมากกว่าที่คิด มันคือก้อนอารมณ์ขนาดใหญ่ อย่างที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนในหนังบล็อกบัสเตอร์ พูดกันตามตรง เราเป็นคนหนึ่งที่ตื่นตาแต่ไม่ตื่นใจกับ Dune Part One ตลอดทั้งเรื่อง มันคือการเกริ่นนำถึงความยิ่งใหญ่ที่ยังไม่มาถึง
This is only the beginning.
แต่ Dune Part 2 คือทุกสิ่งที่หนังภาคแรกให้คำมั่นสัญญา ทุกครั้งที่หนังฉายภาพกว้าง คุณพระคุณเจ้า จินตนาการของชายที่ชื่อเดอนี วิลเนิฟมันช่างใหญ่โต มหึมา เกินกว่าที่ผืนผ้าสี่เหลี่ยมจะเพียงพอ
The day of prophecy has finally arrived. The Kwisatz Haderach has arisen.
โลกของ Dune นั้นแสนแปลกประหลาด บางจุดก็ยากเกินจะเข้าใจในทันที แต่รายละเอียด texture มากมาย บนเสื้อผ้าหน้าผม ไปจนถึงงานสร้างและงาน Visual Effect ทั้งหมดต่างอยู่ในจุดสูงสุด ที่เทคโนโลยีการสร้างหนังตอนนี้จะพิชิตได้
You know what? And that's on camera.
องค์ประกอบทั้งหมดผสานรวมกันดังห้วงกวี งานภาพชิ้นโบแดงของเกรกเฟรเซอร์ ได้เปลี่ยนความเพ้อฝันให้กลายเป็นจริง ทุกสิ่งบนจอ ดูมีลมหายใจ มีวิถี มีชีวิตจริงๆ ณ จุดหนึ่ง เราแทบจะลืมไปว่ากำลังดูหนัง ภาพ close-up ทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ ภาพกว้างทำให้เราตื่นตา ราวกับได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกอีกใบ ซึ่งนี่คือพลังของภาพยนตร์ เส้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพอลและชานีคือรากฐานสำคัญของหนังภาค 2 เซนเดยาเจิดจรัสในฐานะตัวละครที่โหยหาการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเวลานั้นมาถึง เธอทำได้เพียงแค่เฝ้ามอง
This prophecy is how they enslave us!
แววตาของนักแสดงสาวคนนี้แทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของภาพยนตร์ ทุกครั้งที่กล้องจับไปที่เธอ คุณจะรู้ทันทีว่ามีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไป
I'd very much like to be equal to you.
Maybe I'll show you the way.
ด้านทิโมธี ชาลาเม่ก็ย้ำให้เรารู้อีกครั้ง ว่าทำไมเขาคนนี้ ถึงกลายเป็นนักแสดงระดับไอคอนของเจเนอเรชันใหม่ ทุกวินาทีของเขาบนจอชวนสะกดใจ เทียบรัศมีกับนักแสดงรุ่นใหญ่ได้อย่างดีงาม
That was great.
ทัพนักแสดงมากมายถูกเพิ่มเติมเข้ามาในหนังภาคใหม่ ทุกคนต่างทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยม แต่คนที่เฉิดฉายสุด คงหนีไม่พ้นออสตินบัตเลอร์ ในบทวายร้ายจอมอำมหิต เฟรัตทาฮาคอนเนน ตัวละครร้อยเล่ห์ดังอสรพิษ
He's psychotic.
ถึงรูปร่างหน้าตาของเขาจะดูผิดมนุษย์ แต่นักแสดงคนนี้สามารถทำให้ตัวละครที่แปลกประหลาดดูมีความเซ็กซี่และอันตรายชวนลิ้มลอง เช่นเดียวกับนักแสดงชุดเดิม อย่างรีเบคก้าเฟอร์กูสันและฮาเวียร์บาเดม หนังภาค 2 ได้มอบมิติใหม่แก่ตัวละครทำให้เราทั้งรักทั้งเกลียดพวกเขาในคราวเดียวกัน
We gave them something to hope for.
That's not hope!
นอกเหนือจากความยิ่งใหญ่ที่เราว่ามา ยังมีฉากแอคชั่นสุดตระการตาโหมกระหน่ำพร้อมดนตรีประกอบสุดเฉพาะตัวของฮันซิมเมอร์ เกิดเป็นท่วงทำนอง ที่งดงามและทรงพลัง ทุกแอคชั่นส่งผลกระทบต่อเรื่องราว แถมเดอนี วิลเนิฟยังคงยึดหลักการเดิมว่าความรุนแรง นั้นไม่ได้สวยหรู มันรวดเร็ว ตั้งตัวไม่ถูก และผลลัพธ์ มันไม่เคยสวยหรู
May thy knife chip and shatter.
หากหวังให้หนังประเคนฉากแอคชั่นแบบ non-stop ก็คงจะไม่ซื่อตรงต่อจิตวิญญาณที่แท้จริงของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตที่ใช้เรื่องราวเพ้อฝัน เป็นกระจกสะท้อนต่อประวัติศาสตร์อันโสมมของมนุษยชาติ
Let the conflict turn into war. You then bring peace.
ข้อเสียเดียวของหนังที่เราพอจะนึกได้ คือการที่หนังเรื่องนี้มันสั้นเกินไป จริงอยู่ที่หนังมีความยาวกว่า 2 ชั่วโมง 46 นาที แต่เรายังสัมผัสได้ว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่ไม่เพียงพอแก่เวลาของหนัง เวลาการดูหนังเรื่องนี้มันช่างรวดเร็ว ทุกองค์ประกอบมันช่างเย้ายวนใจ และเราอยากจะเสพมันมากกว่านี้
This is a form of power that our world has not yet seen.
เมื่อนำหนังทั้งสองภาคมาประกอบรวมกัน พูดได้เต็มปากเต็มคำว่านี่คือความยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย
The ultimate power.
เดอนี วิลเนิฟได้มอบประสบการณ์ภาพยนตร์อันทรงพลัง แถมยังชวนให้ตั้งคำถาม ถึงอำนาจและความเป็นคน สมกับความเป็นหนังไซไฟ ทุกองค์ประกอบถูกจัดวางอย่างประณีตแทบจะไร้ซึ่งที่ติ คงไม่เกินจริง หากจะยกให้ Dune กลายเป็นภาพยนตร์ไซไฟชิ้นเอก มาตรฐานใหม่ของหนังบล็อกบัสเตอร์ ที่จะถูกพูดถึงไปอีกนานเท่านาน Dune Part 2 วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับ Dune Part 2 ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จัลลิตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย